ครับทุกคนนะครับ พบกับผมครับน้าป๊อป สาม ดี นะครับ วันนี้นะครับผม ผมจะมาแนะนำการทำล้อแทร็ก รถขุดดินนะครับ ตัวนี้ตัวที่ผมทำไว้แล้วนะฮะ เรามาเริ่มกันเลยนะครับผม ลบ ผมจะลบตัวเก่าออกแล้วนะครับ delete เลยครับผม นะฮะ อันดับแรกนะครับผม กด add plane ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับผมกด slab ครับ เพื่อแยกชิ้นงานออกมา เพื่อที่จะทำง่ายนะครับ จากนั้นนะครับ edit mode ครับ กด Ctrl R ครับ แบ่งครึ่งครับ จากนั้นครับเลือกจุดครับ กด Shift เลือกสองจุดนะครับผม กด X ลบสองจุดออกนะครับ จากนั้นมา add modify ครับ ตัว mirror ครับ จากนั้นเราก็คลิก clipping นะครับผม เพื่อที่งานจะเชื่อมกันนะครับ จากนั้นนะครับผมกดเลขเจ็ดนะครับ ดูด้านบนนะครับ กด A ครับผมเลือกทั้งหมดนะฮะ จากนั้นกด S เพื่อทำการย่อในแกน Y ครับ S Y ครับ ลงมาครับผม ขยับเมาส์ลงมาครับ ก็ประมาณกะเอาประมาณนี้ฮะ จากนั้นนะครับ เราจะเพิ่มเส้นตรงนี้นะฮะ เพื่อล้อแทร็กจะเป็น curve อ่าโค้งๆนะฮะ Ctrl R ครับ คลิกหนึ่งทีครับ แล้วก็เลื่อนมาแกน X นะครับผม ด้านขวาฮะ กะระยะเอาประมาณนี้ฮะ จากนั้นนะครับ เลือกสองจุดนะครับผม กดชิปด้วยนะฮะ ยกแกน Z ขึ้นนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ เราจะเพิ่มแทร็กตรงนี้จะเป็นเส้นนูนมาสามเส้นนะครับ เพื่อให้เกาะยึดดินนะครับผมประมาณนั้นนะฮะอันดับแรกครับผม Ctrl R นะครับ เพิ่มเส้นมาตรงกลางก่อนนะครับ คลิกสองทีครับ จากนั้นครับก็ Ctrl R เหมือนเดิมครับ ขยับไปครับ ประมาณจุดห้าครับ Ctrl R ขยับมาพิมพ์จุดห้าครับ ก็จะได้ประมาณนี้ เส้นตรงกลางครับ กด Alternate ครับ เลือก คลิกมันจะเลือก อ่า ทั้งหมดทั้งเส้นนะครับ แล้วก็กด Ctrl B ครับ ขยับ ขยายให้มา ให้มัน ประมาณนี้ครับ จากนั้นนะครับผม มาที่ Face ครับ กด Alternate ครับ คลิก แล้วก็กด Shift Alternate คลิกผม Shift Alternate คลิกครับผม เลือกประมาณนี้ทั้งหมดครับผม แล้วก็กด เดี๋ยวสักครู่นะครับ เพิ่มความหนาของ เราเอ่อเราจะเจาะรู ล้อแทร็กมันจะมีรูตรงนี้ครับ สี่รูครับ สองข้างครับ อ่า เพิ่มเส้นครับ Ctrl R ครับ ดึงเข้ามาครับ แล้วกด Ctrl B ครับ เป็นสองเส้นนี้นะฮะ เพิ่มเส้นตรงกลางนี้มาอีกครับ Ctrl R ครับ Ctrl R ครับ รูจะอยู่ประมาณนี้ครับ แล้วก็ กดที่ Face ครับ เลือก เลือก Face สองจุดนี้ครับ เพื่อทำเป็นรูครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ ย้อนกลับก่อนนะครับ เพิ่มเส้นตรงนี้อีกหนึ่งเส้นครับ ประมาณนี้ครับ กด Face เลือกสองจุดนี้ครับผม กด X ครับผม ลบ Face ออกครับ ก็จะเป็นรูมานี่ครับ จากนั้นนะครับ เราจะทำการให้เพิ่ม sub subdivision ให้ตรงนี้มันกลมขึ้นนะครับผม มาที่ เส้นครับ Alternate ครับ เลือกทั้งหมดครับ Alternate ครับ เลือกทั้งหมดครับ Subdivide ครับ เพิ่ม คลิกเป็นเพิ่มเป็นสองครับ จากนั้นก็มาเป็น คลิกที่ตรงจุดนะครับผม จากนั้นนะครับ เราจะทำการ Circle นะครับผม รูนี้ให้มันกลมขึ้นครับ กด Alternate ครับ เลือกทั้งหมดครับ Shift ด้วยนะครับผม จากนั้นก็คลิกขวาครับ Loop Tool นี่เราก็ เพิ่มจาก Add on ได้นะครับผม นี่ครับ แล้วก็พิมพ์เข้าไปครับ พิมพ์เข้าไปครับ L W O นี่ครับจะขึ้นมาแล้วก็ติ๊กครับผม คลิกขวานะครับผม Loop Tool ครับ Circle ครับ มันก็จะจะกลายเป็นวงกลมครับเนี่ยประมาณนี้ครับทำเหมือนกันครับ Alternate Shift นะครับผม แล้วก็คลิกขวาครับอ่าไม่ใช่ครับ ผิดครับ Circle ครับ เนี่ยฮะปั๊บเนี่ยประมาณนี้ครับ เราก็จะได้รูได้แล้วครับผมประมาณนี้ฮะ จากนั้นครับ เพิ่มความหนาของล้อแทร็กนะครับผมกด A ครับผม จากนั้นก็กดเพิ่มความหนากด E ครับ แล้วก็ Z ครับผม ล็อกแกน Z นะฮะกดเลขสามดูด้านข้างครับ ก็จะประมาณนี้ครับ จากนั้นครับ เรามาเพิ่มขอบนี้ครับ ให้เป็นรอยหยัก เหมือนประมาณว่าเกาะเกาะดินนะครับผมประมาณนี้ กด Alternate ครับ เลือกเฟซทั้งหมดครับ ตรงกลางด้วยครับ กด Shift ด้วยนะครับ Alternate ครับ Shift Alternate ครับ จากนั้นก็สักครู่นะครับ เราจะไม่เอาด้านบนด้วยนะครับ กด Shift ครับผม เลือกแล้วก็ Control ครับ Control ตรงกด Control ครับผมค้างไว้แล้วก็คลิกอีกฝั่งหนึ่งครับ ตรงปลายครับ มันก็จะเลือกตามเส้นนี้ครับผมแล้วตรงกลางครับ Shift ครับเลือกครับผมแล้วก็ Control ครับ Shift Control ครับนี่ครับ ด้านบนสังเกตว่าด้านบนจะไม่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 ถูกเลือกครับ เราเลือกแค่ด้านล่างครับ จากนั้นนะครับ กด E ครับ แล้วก็ดึงลงมาครับ ประมาณนี้ครับ ให้เป็นหยักครับผมไว้เกาะดินนะครับ ผมประมาณนี้ฮะจากนั้นนะครับ ตรงนี้เราจะทำให้มันโค้งๆครับอันนี้มันตรงตรงเกินไปครับ มันเป็นเหลี่ยมเกินไปครับ ไม่สวยงามครับ เลือกเส้นครับ กด Alternate ครับ เลือกทั้งหมดครับ จากนั้นครับ กด Ctrl B ครับ Scroll เมาส์ครับ ตรงกลางครับเอาที่ประมาณนี้ครับ สี่เส้นครับ ก็จะได้ผิวงานที่โค้งครับ ตรงมุมนี้นะครับผม เพิ่มความโค้งเข้าไปครับ กด Shift ผมเลือกเส้นครับ ประมาณนี้ฮะ Ctrl B ครับ จะได้ผิวโค้งประมาณนี้ฮะเนี่ยครับ เราก็จะได้ล้อแทร็กนะครับ สวยงามครับผมจากนั้นเรามากด Shade Smooth ครับ แล้วก็มาเลือกอ่า normal แล้วก็ smooth ครับ งานก็จะเนียนขึ้นครับ ประมาณนี้ฮะ ผมจะใช้คำสั่ง bevel ของอ่า add-on ชื่ออันนี้ครับผม Gmsh นะครับผม ตัวนี้ก็หาโหลดแล้วก็เป็น add-on ฟรีครับผม หาโหลดได้ในอินเทอร์เน็ตนะครับ คลิกที่ชิ้นงานครับ แล้วก็เลือก bevel ครับ เนี่ยครับ งานก็จะเป็นมันจะเป็น bevel อัตโนมัติครับ ก็จะ อันนี้เรามาลดตัวนี้เหลือสักห้าครับ แม่สามแล้วครับ เนี่ยครับ ให้เส้นมันแตกครับ เนี่ยเรียบร้อยครับ ได้ล้อแท็กสวยงามครับ จากนั้นก็กด snap ครับ กลับมาที่หน้าหลักครับล้อแท็กของเราครับ ประมาณนี้จะมันก็จะใหญ่ไปครับ แล้วก็กด S ครับผมย่อลงมาครับเอาครับ ประมาณนี้ครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นเรามาสร้างเส้น curve ครับผม เพื่อที่จะทำการทำล้อให้เป็นวงกลมนะครับผม เป็นวงรีนะครับผม กด add curve เข้ามาครับ Nerve Circle ครับ กด อาร์ วาย ครับ เก้าสิบ นะครับ ประมาณนี้ จากนั้นกด Ctrl A ครับ Apply Rotation ครับผม ที่เราหมุนเมื่อกี้ครับ กด Apply เข้าไปครับ จากนั้นครับ Edit Mode ครับ กดเลขสามครับ ดูด้านด้านข้างครับ จากนั้นแล้วก็ขยับ ให้อยู่ตรงกลางเฟืองนี่ครับ จุดตรงกลางนี่ครับ จากนั้นครับ กดย่อแกน Z ครับ กด S Z ครับผม ย่อลงมาครับ ให้อยู่ประมาณ roller roller ครับผม อ่า ขอบล่างก็อยู่เส้นล่างครับผม ประมาณนี้ จากนั้นครับ กดขยายแกน Y ครับ กด S Y ครับ ให้อยู่ประมาณปลายของเฟืองครับผม จากนั้นนะครับ กด Subdivide สักหนึ่งรอบครับ เนี่ยฮะ แล้วก็เราก็มาเลือก กดชิปนะครับผมเลือกเส้นบนกับล่างครับ คู่นี้ครับ เพื่อง่ายในหาง่ายในการขยับ ขยับแกน Y ครับ ชิปบนล่างครับ ขยับครับ ชิปเลือกบนล่างครับ ขยับแกน Y ครับ กดชิปบนล่างขยับแกน Y เหมือนกันครับ นี่ก็กดเลือกจุดนะครับ ขยับ อันนี้มันชิดกันไป แล้วขยับออก ตัวนี้ก็ดึงลงครับ ให้มัน ดูเข้ากับ ทรง รูปล้อตรงนี้ฮะ จากนั้นก็กด ออก Object Mode ออกไปครับ จากนั้นนะครับเราก็จะทำการ สร้าง curve ให้มัน เพิ่มล้อ track ขึ้นมารอบ curve ตัวนี้ครับ กดที่ล้อ track ครับ Add Modify Curve ตัวนี้นะฮะ แล้วก็มาเลือกเส้น curve ครับ กด เลือกเส้น curve ครับปั๊บ เดี๋ยวเราก็มาเลือกแกนนะครับ เป็นแกน y ลบ y นะครับผม จากนั้นนะครับ อ๋อเราต้องเพิ่ม อันนี้ก่อนครับ สักครู่นะครับ ก่อนที่เราจะกดตัว curve ครับผมเรามา เพิ่ม จำนวนของล้อ track ก่อนครับ array นะครับ ในแกน y ครับหนึ่งครับ x เป็นศูนย์นะครับ มันก็จะเรียงกันในแกน y ประมาณนี้ครับ ดึง curve ลงมาข้างล่างครับ จากนั้นนะครับ เปิด curve ประมาณนี้ แล้วก็เราก็มาเพิ่ม จำนวนของ track ครับ ให้มันรอบเส้น curve ครับ ประมาณให้มัน พอดีครับผม ตอนนี้อยู่ที่สามสิบสามของผมครับ ล้อมันชิดกันไปครับ แล้วก็ตรงนี้ผมจะเพิ่มไปอีกสักหนึ่งครับ ล้อจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบครับ ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวผมจะใส่สีเข้าไปครับ เป็นสีดำครับ black นี่ครับ เราก็จะได้ล้อแท็กประมาณนี้ นั้นกดเลขหนึ่งครับ ดู ด้านหน้าครับ แล้วก็เราขยับ ล้อมา ในแกน x ครับ ให้มันตรงกับเฟืองด้านหน้าครับ ประมาณนี้ครับ เนี่ยครับ เราก็จะได้ล้อแทร็ก สวยงามครับ จากนั้นนะครับ เราจะเพิ่มไปอีกฝั่งหนึ่งครับผม เราก็จากที่เราขยับนะครับ เราต้องมากด set origin นะครับ ให้มันไปที่ cursor ครับ คือจุดนี้ฮะ สักครู่ครับ เราต้อง apply อ่า อันแรกก่อนครับ ที่เราให้มันติดกันครับ Apply เข้าไปครับ จากนั้นครับ Set Origin Cursor ครับ แล้วก็ เพิ่ม Mirror อีกครั้งหนึ่งครับ เนี่ยครับ เราก็จะได้ ล้อแทร็กครับ ประมาณนี้ครับ สวยงามครับ รู้สึกว่ามันจะยืดออก ด้านข้างมากเกินไปครับ แล้วก็ย่อ มาที่ Edit Mode ครับ กด A ครับ เลือกทั้งหมดครับ กดย่อ S แกนแกน X ครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ออกไปที่ Object Object Mode ครับ นี่ครับ สวยงามครับล้อแทร็กครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็กด กดไลค์ กด แชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม จะได้ ทำคลิปดีๆ ให้เพื่อนๆมือใหม่ทุกท่านได้รับชมนะครับ ฝากช่องของผมด้วยนะครับผม นี่ก็ผมก็ขอ จบคลิปล้อแทร็ก แค่ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม